สวัสดีครับพวกเรา
CNBLUE ครับ
You're watching Wake Club.
มีหนุ่ม CNBLUE ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้พี่เวฟเขาจะติด
Asian Pop
ที่ชอบ CNBLUE เพราะว่า CNBLUE เป็นวงที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
ทุกคนน่ารักมากทั้งสี่คนเลยชอบมากๆ
ให้พี่ๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พักผ่อนเยอะๆ อย่าบอกว่ารัก CNBLUE มากๆ แล้วมาประเทศไทยบ่อยๆนะคะ
ตอนนี้นะฮะน็อตก็อยู่กับวงดนตรีที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วเอเชียเลยทีเดียวครับ นั่นคือ CNBLUE นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา CNBLUE ครับ
สวัสดีครับผม장신 베이스 ครับ
สวัสดีครับผม종현 렁남 레는 기타 ครับ
สวัสดีครับผม용화 렁남 레는 기타 ครับ
สวัสดีครับผมตีกลองครับอ่าผม민혁ตีกลองครับ
คราวนี้นะฮะก็ถือว่ามาเมืองไทยเป็นครั้งที่สองแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
태국 음식점에 와서 밥 먹은 것도 되게 인상 깊고 그리고 많은 분들이 이렇게 많이 따라와 주시면서 많이 응원해 주시는 게 가장 기분이 좋았던 것 같아요.
แล้วอย่างนี้มีเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าแฟนคลับในเมืองไทยเนี่ยทำให้เราแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากๆบ้างครับ
뭐 라디오 방송을 하거나 뭐 인터뷰를 다닐 때 항상 항상 계시는 분들이 많은 것 같은데 그분들에게 너무 감사한 것 같아요.
พูดถึงผลงานกันบ้างดีกว่านะฮะก็คือเพลง Love เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพลงนี้ครับ
Love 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 할 때 이렇게 알파벳으로 L을 만드시고 이렇게 따라해 주시면 되고요. 그리고 Everybody clap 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 할 때 이렇게 박수 쳐주시면 됩니다. 그리고 좋은 노래를 이렇게 감상하실 수 있을 것 같아요.
CNBLUE นะครับผมมาถึงเมืองไทยทั้งทีแต่ละคนมีเทคนิคในการเล่นดนตรีเก่งมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมเครื่องดนตรีไทยให้แต่ละคนได้เล่นกันด้วยครับ
되게 신기한 것 같고 이런 처음 보는 악기를 연주하게 돼서 너무 좋은 시간이었던 것 같아요.
블루토리 앨범 Blue Love 앨범 나왔으니까 많이 사랑해 주시고요. 앞으로도 어, 열심히 하는 CNBLUE 되겠습니다. 감사합니다.
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันด้วยเพลง Love จาก CNBLUE เวอร์ชันดนตรีไทยกันเลยครับ
พิเศษเฉพาะ Wake Club ที่เดียวเท่านั้น โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของสี่หนุ่ม CNBLUE ใครอยากเป็นเจ้าของติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของ Wake Club เลยจ้า